ไปดูลองไปดู YouTube มึง YouTube ช่องมึงอะไปดู YouTube ช่องมึง เอามาให้ดูด้วย
เอ้าแล้วแล้วมันจะเข้าไปหาช่องอาจารย์ยังไง
ไม่ก็ส่งลิงก์ไงก็ส่งลิงก์ไปให้อาจารย์ไง มึงอะเอา YouTube มึงมา เอา YouTube ช่องมึงมา
อืม นี่ ยูทูบเป็นช่องเนี้ย
มึงส่งมาให้กูดิส่งมาให้กูดิ
กันที่พิมพ์ไปอันนี้
ชื่ออะไรล่ะกูจะรู้ไหมว่าชื่ออะไร
ก็จะ ชื่อช่องเหรอ
เออ
ชื่อช่องไม่มีนะ เนี่ย Kittipong ฮีโร่ ฮีโร่ล็อก
มึงส่งมาให้กูในแชทแคปมา
ครับผม
เฮ้ย โอ้เอ้ย
เหนื่อยใจมันจริง
จริงกูเหนื่อยใจชิบหาย Kittipong ฮาร์ดฮาร์ดล็อกฮีโร่ล็อกเคียอะไรล่ะ
ฮีโร่
ฮีโร่บ้านมึงดิ นี่ไงกูเข้ามาดูได้แล้วเนี่ย
เป็นไง อ๋อแสดงว่ากูต้องเอาของช่องอื่นกู เข้าไปดูของกู ต้องพิมพ์หาช่องใช่ไหม
นี่ไงคอมเมนต์อ่ะมึงดูดิคอมเมนต์มึงดูดิ เออ นี่ไงเห็นไหม ไม่มึงลองเข้าไปฟังใน YouTube มันเป็นเสียงอะไรไม่รู้เต็มเลยมึงอ่ะมึงต้อง ตั้งที่ไมค์คอมไมค์ดิ แล้วตรง audio อ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวกูต้องพิมพ์หาอะไรพิมพ์หาช่องใช่ไหม
อ่ะกูส่งไปให้มึงพิมพ์หาน้ำเหี้ยอะไรล่ะ มึงลองฟังเสียงดู มึงลองฟังเสียงดู
ก็เป็นเสียงซ่า
เสียงซ่าดังด้วย
ๆนี่มันต้องแก้ที่ไหน
มึงเข้าไปที่ไมค์มึงนี่คอมไมค์อ่ะ ตรงตั้งค่าด้านล่างเฟือง เออ
เนี่ย การสื่อสาร
ฮัลโหลได้ยินไหมมึงลองพูดดิ
ฮัลโหลได้ยินไหม
ไม่ไม่มัน เลื่อนลงดิเลื่อนลงอีก เลื่อนลงอีกดิ
อืม
ด้านล่างอ่ะ
ไม่มีไม่มี
ด้านล่างล่างสุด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 
ไม่มี
อืมเข้าที่การสื่อสารและเรื่องอันที่สาม
เนี่ย
อันที่สาม มึงจะกดอันคำว่าการสื่อสารทำไมอ่ะ
อันไหน อ่ะตั้งค่าเริ่มต้น
Speaker speaker ไมโครโฟนอาร์ตี้ มึงเห็นไหมนะ โฟก
อันไหนก่อน
กดสามอันกดกดเข้าไปกดตัวแกะไม่กดมึงกดเข้าไปไม่ตะแกะ แล้วมึงเห็นกี่อัน
อ่า หนึ่งสองสาม
อ้อ
เนี่ย
มันเสียงดังเหมือนเดิมว่ะมันยังเหมือนเดิมอ่ะ กด speaker กด speak กด speak ด้านล่างอันด้านล่างอ่ะ เออกดดิกดอันสุดท้ายดิ
ดังไหม
เสียงดังเหมือนเดิมว่ะ ลองกดลอง echo ออกกด echo ออกกด echo ติ๊กด้านล่างอ่ะด้านล่างอันที่ติ๊กอ่ะออก
ด้านล่างไอ้ที่ติ๊กอะออก
เสียงเป็นไง เสียงเป็นไง
ก็ใช่นะ ฮัลโหล
เฮ้ยตอนนี้เสียงมึงซ่าละ
เฮ้ยตอนนี้เสียงมึงซ่าละ
ใน
ใน
ในตรงนี้ก็ซ่า
ในตรงนี้ก็ซ่า
มึงเอาไมค์ออกก่อนจาก
ไม่ออกก่อนจาก
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วกูได้ยินเสียงจากไหนเนี่ย
แล้วกูได้ยินเสียงจากไหนเนี่ย
จากโทรศัพท์กูนี่
กูบอกให้ปิดก่อนมันซ่าอยู่แน่
กูบอกให้ปิดก่อนมันซ่าอยู่แน่
เอ้ามันได้ยินอยู่เนี่ย
เอ้ามันได้ยินอยู่เนี่ย
ซ่าไหม
ได้ยินดิซ่าชัดเจนเลยตอนเนี้ย
ได้ยินดิซ่าชัดเจนเลยตอนเนี้ย
ฮัลโหล ได้ยินไหม
ได้ยินไหม
เออมันหายซ่าแล้วตอนเนี้ย
หายยัง หายยังทีนะ
ในไลฟ์อ่ะ เออเนี่ยดีแล้วเนี่ยในไลฟ์ดีแล้วเนี่ยไอ้สัส
เออถ้าไม่ใช่กูกูทำไม่ได้หรอกเนี่ย
<laughs> มึงทำเหี้ยอะไรนะ
มึงก็บอกให้กดนี่
นอกนอกจากนั่งฟังเฉยๆมึงไม่ทำเหี้ยอะไร ไม่ทำเหี้ยอะไรกูเนี่ยเป็นคน
โอ้ย กู
กูเนี่ยเป็นคนตั้งเองเนี่ย
กูต้องมากดโชว์ข้อความกูต้องมากดโชว์
ฮัลโหลได้ยินไหม ได้ยินไหมตอนนี้ได้ยินไหม
เป็นที่มึงอ่ะ ไม่ใช่เป็นที่มึงอ่ะ
ฮัลโหลได้ยินไหม
ของมึงซ่า ซ่ามาก
ซ่าเหรอ
อืม
อ๋อดียัง ดียัง
ลอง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 ฟังในโทรศัพท์ดิ
ฮัลโหล ดีแล้วมั้ง ได้ยินไหมมึงได้ยินกูไหมเนี่ย
มันยังเป็นฟีฟี่อยู่เลย
ฮัลโหล
หรือหรือต้องใส่หูฟังวะเกี่ยวไหมฮะ
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยิน
ไอ้ได้ยินแล้วก็ตอบด้วยถ้ามึงจะ
ได้ยินอยู่แล้วได้ยิน
ฮัลโหลได้ยินไหม มึงก็ตอบด้วยดิไอ้เหี้ยนี่
ได้ยินได้ยินได้ยิน
แล้วมึงดูใน YouTube อยู่มันไม่ได้ยินเสียงกูอะ
ได้ยินเสียงครบทั้งสองคนนะ
ใน YouTube อะนะ
เออได้ยินกูดูอยู่
ทำไมกูไม่ได้ยินวะ
แล้วแล้ว
เออกูไม่ได้ยินเสียงใน YouTube อะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ซ่าตอนนี้ซ่าเหมือนเดิม
เอาเอา มันจะเอ็กโคใส่ทำไมวะ
เอาตอนนี้ไม่ซ่าแล้วใช่ไหม
เออเงียบไปแล้ว
ใน YouTube ใน YouTube ได้ยินไหม
ได้ยิน
แน่แน่ใจนะว่าได้ยินชัดไหม
ชัดชัด
อ๋ออ๋ออ๋อกูรู้ละได้ยินชัดใช่ไหม
ใช่ใช่
เวลากูพูดเนี่ยได้ยินไหมเวลาเดี๋ยวถ้าเกิดกูพูดในไลฟ์อ่ะแต่ทำไมกูได้ยินเสียงเบาชิบหายเลยวะโอ้แล้วคอมกูเป็นเหี้ยอะไรช้าชิบหาย
ดูนี้ดีกว่าแนทดูไลฟ์สดนี่ดีกว่าอืมถูกใจด้วย
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้ยินแล้วนี่มึงทำ PowerPoint โฟกจะสี่ทุ่มแล้วไอสัตว์โฟก PowerPoint จะสี่ทุ่มแล้ว
เหรอโอเคโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่มาเริ่ม
กด กด end podcast ก่อนกด end podcast มึงปิดไลฟ์ก่อน
เปิด